นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว จัดส่งทั่วประเทศไทย กำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดลำปางกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ลูกค้าลำปาง ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจอง จัดส่งได้ทั่วไทย ชัดเจนแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าดังท่านภาคเหนือนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาภาคเหนืออีกแล้วนะครับ มาเที่ยวที่ลำปางตอนนี้ก็ถึงเมืองแพร่น่าอยู่อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ในนี้นะครับเราจะไปที่ อ่าอำเภอง้าวนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้กับ Toyota REVO คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ไปในมาดูรถนะครับ ที่เต็นท์เลยที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่มีการโอนจอง ไม่มีการโอนมัดจำนะครับ ไม่มีการแบบว่าอะไรทั้งสิ้นที่ต้องเสียเงินก่อนนะครับ เราจัดไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติผ่าน ผมขับรถคันนี้นะครับ Toyota REVO รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาส่งลูกค้าให้ถึงที่นะครับดูนะครับ ภายในแบบเบาะสภาพสวยๆเลย โบแดงอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าไปมอบให้กันนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ผมกับพี่ธนยศนะครับ เราก็เดินทางมานะครับรถอาจจะเปื้อนนะครับ เนื่องจากว่า พอดีตอนขับมามีการทำถนนนิดหน่อยนะครับ เราก็จะไปส่งมอบให้ถึงที่นะครับไม่ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปก็ได้ลูกค้าอยู่บนเขา เดี๋ยวลูกค้าลงมารับตัวในตัวอำเภอนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทั่วประเทศไทย เราจัดส่งก็ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าอยู่ไกลจังนะครับ บอกว่าบางทีก็อยู่โคราชโอ้อยู่ไกลจังมหาสารคามนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าอยู่ไกลจังชลบุรีผมบอกได้เลย ภาคเหนือนะครับ นี่คืออ่าแพร่นะครับ เมืองแพร่เมืองน่าอยู่นะครับ จังหวัดแพร่เข้าตู่จังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยนะครับ ผมยังมาเลยนะครับ มาส่งทั่วประเทศ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศดูหน้าตา นะครับ คนขายรถเนี่ยก็อยู่แบบนี้ครับเห็นไหม นี่เลยนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับ มันไม่มีใครถือกล้องถือเองทำเองถ่ายทำเองนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจและเชื่อใจนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ บางทีเราช่วยให้ผ่านแล้วอ่ามันหนึ่งนะครับ เราเสียความรู้สึกที่ว่าหนึ่งก็คือเราเราไม่ได้เอามัดจำลูกค้า นะครับ เราไม่ได้โอนให้ลูกค้าโอนจอง เราจัดไฟแนนซ์บริการฟรี บางทีมันเป็นการเสียโอกาสขาย บางทีลูกค้าจะผ่านแล้วก็มายกเลิกก็มีนะครับ ยกเลิกแบบว่ากระทันหันปุ๊บปั๊บ บางทีเราจัดไฟแนนซ์ไปให้ลูกค้าแล้วจะผ่านแล้วบางทีลูกค้าอาจจะไปเจอ คนแนะนำว่าไปเอารถใหม่ดีกว่าไหมป้ายแดงดีกว่าไหมอะไรต่างๆนะครับเอ่ออันอันนี้ก็คืออยู่อยู่ที่ดุลพินิจของลูกค้าเองนะครับเราเราก็จัดไฟแนนซ์ให้แล้วเราก็ชี้แจงลูกค้าบางทีก็บอกค้าอาจโดนนายหน้าหลอกพาไปอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่รถเราเราจ่ายค่างวดเองนะครับเขาคนพาไปไม่ได้จ่ายค่างวดให้เรานะครับเราตัดสินใจเองเราดูรถเองนะครับเรามาลองเองอันนั้น ถือว่าการซื้อรถที่บอกว่าถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเอาแต่นายหน้าให้นายหน้าพาพาไปอย่างเดียวนายหน้าเขาได้เงินนะครับบอกได้เลยว่านายหน้าเขาได้เงินนะครับส่วนนิพนธ์ออโต้คาร์ส่วนมากจะเป็นลูกค้าบอกบอกต่อกันนะครับบอกบอกต่อกันว่าเราดูแลรถลูกค้าให้ดีจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้เสียเงินสักบาทมัดจำอะไรต่างๆแล้วก็บริการหลังการขายดีอันนี้คือลูกค้าบอกปากต่อปากกันไปเองนะครับ นะครับหลังการขายนะครับอย่างน้องรถอะไรมีปัญหาเราก็สามารถบางทีลูกค้าที่โทรมาหาผมผมว่าจะไปดูแลให้รถน่ะผมยังบางทีผมหาเวลาว่างก่อนเดี๋ยวผมไปไปให้แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ไปไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทางต่อนะครับประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงลูกค้านะครับไปสวัสดีลูกค้ากับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับเราก็จะไปทางภาคเหนือกันนะครับมาที่นะครับวันนี้เลยนะครับ REVO คันนี้แบบสวยๆเลยนะครับใครสนใจอยากได้แบบนี้อีกก็กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับเมืองแพร่เมืองน่าอยู่กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นี่เลยครับเดี๋ยวซูมไว้ก่อน นี่นะครับเมืองแพร่เมื่อสักครู่กดผิดนะขออภัยด้วยไปไปกันต่อครับลูกค้าไปที่อ่าเนี่ยนะครับเขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับเขาลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับใครอยากได้รถมือสองก็ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปที่อ่า นั่นต่อเลยนะครับเมืองแพร่เมืองน่าอยู่นะครับมีประตูสู่ล้านนานะครับ ไปไปบ้านลูกค้าที่รอกันอยู่นะครับลูกค้าน่าจะรอนานแล้วนะครับก็ประมาณอีกชั่วโมงครึ่งนะครับถึงนะครับ ไปเลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับและแล้วนะครับเราก็ อีกหนึ่งกิโลนะครับเราก็จะถึงที่นัดหมายกับลูกค้าไว้นะครับวันนี้อำเภองาวนะครับจังหวัดลำปางนะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เหนื่อยนะครับเหนื่อยเลยกับพี่ธนยศวันนี้เหนื่อยเลยครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันดีกว่ากับผมพี่ธนยศ ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านิพนธ์ออโต้คาร์ครับวันนี้ไปเลยนะครับใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ถึงนะครับปั๊มปตทอำเภอ งาวนะครับจังหวัด ลำปางนะครับวันนี้ก็ โตโยต้า REVO คันนี้นะครับจอดส่งถึงที่เรียบร้อยนะครับเหลือแค่เอาโบแดงมาให้แล้วครับ เอ้าไม่เอาโบมาข้างหน้าล่ะ อ๋อลืมนะครับ เดี๋ยวเอาของฝากขึ้นรถก่อน
เอาขึ้นรถที่ไหน ได้
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถมาจอดนี่ก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ไป ไหนรถโบอยู่ไหน
รถเรา ฮะ
โบอยู่ไหน
โบอยู่ในรถครับ
เหรอ
คันนี้โอเค
โอเค ไม่ไอ้ที่ถือมานี่อย่ามันเฮีย
โอเคครับเดี๋ยวเอาโบมาเตรียมก่อนเอารถมาจอดนี่ก่อนข้างๆกัน
ด้วยก่อน
เอาไม่เอารถเรามาจอดเหรอพี่ ก็เดินทางนะครับมาจากมหาสารคามนะครับมาหาน้องจัดไฟแนนซ์นะครับอนุมัติผ่านโดยธนาคารเกียรตินาคินนะครับธนาคารเกียรตินาคินจัดไฟแนนซ์
ยังกับป้ายแดงเลย
จัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับลูกค้าก็รับรถเรียบร้อยนะครับวันนี้
มามอบ มามอบให้ โอเค อาจจะเปื้อนไปหน่อยนะ <laughs> วิ่งมาจากมหาสารคาม
เพราะว่าเรามาส่งถึงที่นะมาจากที่มหาสารคามก็เดินทางมานะครับค่างวด หกพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่งวดนะครับลูกค้าดาว เจ็ดหมื่น บาทนะครับ
วันนี้ก็มีปลาร้ามาฝากด้วยนะอ้าวกินตำส้มตำอยู่ตัว
นะครับ
อ่าโอเคอันนี้อันนี้กระเป๋าใครนี่
อ่าก็สวัสดี กระเป๋าผม
อันนี้พ้นจะไปกลับจะอยู่ลำปางเล่นมา
เอามาเผื่อ
บอกเอามาเพื่อ
สต็อกสต็อกเผื่อก่อน
โอเค
โอเค
อ่า
อ่ะ เราต้องเอามาเผื่อ
วันนี้เราก็มามอบรถที่ลำปางเลยนะครับอำเภองาวนะเออนี่
ขยับน้องเข้ามานิดนึงนะครับ เอาเผื่องา
เอางั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
อ่ะขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะ
มาเดินเข้ามาอ่า ติดไหม
เนอเอาขยับเอาผู้อ่าน้องเห็นป้ายทะเบียนหน่อยนิดนึงโอเคหนึ่งสอง โอเคครับ
รู้ไหมว่าปลาร้านี่ไม่มีขายนะ ซื้อรถราคาสองแสนกว่าบาทสามแสนถึงได้กินเนี่ยนี่ปลาร้าเนี่ย มาจากจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับอันนี้ผ้าเช็ดรถนะครับเพราะว่าเรา มันเปื้อนฝุ่นมาพี่ก็เลยแถมไม่ให้อันนี้อีกอันนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างเจอรถคันนี้ ถูกใจไหมครับ
สวยมากค่ะ
รถมือเดียวป้ายแดงนะครับกุญแจได้สามดอกนะครับ
แค่สามลูก
เออสามลูกเลยนะครับห้ามหายนะเพราะพี่ไม่มีนะแต่โทรมาบอกพี่กุญแจหายแล้วไม่มีเลยนะเอาเอานี่ให้หมดแล้วนะ
ยางใหม่สี่เส้นนะครับ
ยางใหม่ๆทั้งสี่เส้นเอาพาลูกค้ามาดูมา
นะครับคันนี้เราก็พาดูนะครับ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้
ก็ยางใหม่ยางใหม่สี่เส้น
เออเห็นไหมยางใหม่หมดเลย
นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับภายใน ภายในก็ถามว่าโอเคไหมนะครับภายในใหม่เลยนะครับก็เบาะไม่ขาดเป็นชุดอะไรต่างๆเลย
มันเป็นตัวท็อปด้วย
เป็นตัวท็อปเป็นตัว G
อ่ามีกล้องหลังด้วย
มีกล้องหลังเวลาใส่เกียร์ปุ๊บมันใส่เกียร์ถอยเรียบร้อยอะไรต่างๆอ่าเราเราเรา
โอ้ดีแล้วดีดีดี ตัวชุดแต่งแล้วก็มากับรถอันนี้สบายเลยอยู่บ้านเรา
ตัวจีนก็มีแล้ว
พ่นกันสนิมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ
เห็นไหม เอออันนี้ถังใหม่ๆอีกสองปีสามปีไม่ได้เปลี่ยนหรอก
นี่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 
อ่ามันจะมีกล้องหลังตรงนี้
ตัวตัวตัวที่รายงานให้น้องก็ทราบว่ามันมีรอยลักยิ้มตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปทำสีไม่ต้องไปทำอะไรมันอ่า
นิดเดียว อืมไม่ต้องทำหรอก
นิดเดียวมองมองมองไม่รู้
เออ
น่าใช่
ไม่เวลาถ้าทำแล้วมันจะไม่สวยเลยเออมองตรง
ก็ มันจะเป็นรอยด่าง นะครับ
นี่ถือว่าเป็นนะขอให้สีเดิมไว้ก่อน
จ้า
ยังมองไม่รู้เลย
ใช่
เออดำนี่มันจะเฮาเฮาไง
คนในปั๊มมองเรา
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรก็อันนี้ก็เป็น
เรามากเลยนะ ชุดแต่ง
อ่าชุดแต่งก็มีให้พร้อมสีเดิมโรงงานก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดนิดน้อยๆอ่าไม่ต้องซีเรียส อ่า
ตัวนี้
คันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ เอาง่ายๆว่าค่างวดเท่าไหร่นะ
หกพันหนึ่งร้อยบาท
หกพันหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
มาอำเภองาวจังหวัดลำปางได้บึกอื้อเมื่อกิน
บอยันลืม ถือไปอีกกัน
ถูกใจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวทำหายได้กระเป๋าอีกอันหนึ่งที่ว่าของแถมโอ้ของฝากมาสั่น
ถูกใจ
เดี๋ยวจะมีน้องเขาก็มีของฝากของต้อนนะครับกับมาในที่ อ่าลำปางเลยครับอันนี้พี่มอบกุญแจไปก่อนเดี๋ยวพี่จะลืม
เป็นแตงดอยค่ะ
นะครับ
อ่าโอเคครับ
อันนี้เราบอกหน้าเริ่มเราไหนไหน
นี่ของฝากเราเยอะเลยนะนี่
อันนี้ข้าวก่ำข้าวก่ำดอยอันนี้ผักกาดดอยต้นใหญ่ๆ
โอ้ข้าวกำ เอาเลยโอ้พอดีแม่กำลังปลูก
จ้าเอาไปหว่านห่างๆจ้า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
แตงดอยเนี่ยค่ะ
โอ้นี่แหละสิ่งที่ต้องการ
อันนี้ตำอร่อยนะ
เหรอโอ้ตำเทปลาร้าเขาเลย
ใช่มันเนื้อมันหนาค่ะ
เหรอ
จ้ะ
ไอ้ไอ้มีไม่พันมันนี่
อันนี้
เอาเอาเอาในมันไงข้างใน
เอามาเล็ดบ่
ไม่ได้เอามาให้เนาะ
อ๋อไม่เป็นไร
ถ้ามันลูกเหลืองๆเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ใช่ไหม
ผ่ามาผ่ามาแล้วเห็นเม็ดมันแข็งแข็ง
เดี๋ยวส่งพร้อมป้ายทะเบียนไปให้ก็ได้
ทีนี้ที่บ้านมีตากเดี๋ยวถ้าส่ง ไม่เป็นหรอกป้ายลงไปเดี๋ยวจะเนี่ยใส่ไปให้
ได้
โอเคครับ
โอเค
ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ของฝากนะครับอันนี้ก็ให้ใช่ไหม
จ้าให้ค่ะ
บ่
อันนี้มี
บ่เรือครับ
บ่ บ่บ่เลย
หน่อไม้ดอยผักกาดดอย
เอาไม่ไม่ปิดประตูรถให้ลูกค้าเลยนะเนี่ย
อ่า ไหน มีรถเข้ามาไหม
<laughs>
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอกนะครับ
ไว้ที่ประตู
อันนี้
ปิดแคปก่อนนะลูก
กลับบ้านได้อันนี้เราได้ของฝากแล้ว
ปิดแคปก่อนเออ
อันนี้อย่าใส่เยอะถ้านึ่งมามันจะมันจะแข็งนิดนึงแล้วต้องใส่ข้าวขาว
ผสม
จ้ะสักสองลิตรแล้วอันนี้สักถ้วยหนึ่ง
โอ้โอเค
ค่ะ นึ่งมามันจะเป็นสีม่วง
สรุปแล้วเราได้ของฝากนี่นะจากน้ำน้ำน้ำใจน้ำใจเขาเรียกว่าน้ำใจคนไทย
นะครับ
ไปไหนพี่น้องปองฝ่ายถูกทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าเหนืออีสานใต้นะครับก็มีของฝากติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆของเราก็มีปลาร้าตาแม่ธิดาไม่มีขายในเซเว่นบิ๊กซีโลตัสไม่มีขายแน่นอนเดี๋ยวจะเอาไปกิน
ลูกค้าโบไม่ได้ให้ค่ะโบจะเอากลับไปไหนลูก
เออ โอ้น้องจะได้โบมาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงจะเอาให้ทีหลัง โบแดงแสงใจนะครับอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องชายนะครับ
อ่ะก่อนนะครับเดี๋ยวฝากร้านให้หน่อยว่าเป็นยังไงได้มัดจำได้โอนจองจัดไฟแนนซ์ยังไงอ้าวฟังจากปากลูกค้ากันเลย
อ่า ได้ ได้มาจำไหมครับ
ไม่มัดจำค่ะ
อ๋อติดต่อติดติดตามเพจพวกเรานานหรือยัง
สี่ปีค่ะ
โอ้สี่ปีแสดงว่าเห็นพวกพี่มาส่งก็ที่ภาคเหนือ
สี่ปี ใช่เห็นมาส่งที่งาวสองครั้งแล้วก็เลยบอกแฟนว่าอยากได้เลย
ครับ อ่า อ๋อก็เลยติดต่อไว้
ค่ะ ค่ะติดต่อบอกพี่ว่าหารถมาถ้าได้ค่ะ
หารถไว้ให้หน่อยตัวสูงสีดำ
ค่ะ
บังเอิญบังเอิญมีรถบ้านเข้ามาคันหนึ่ง
ใช่ค่ะพี่เขาก็โทรมาเลย
อ่า อ่าก็รีบโทรมาหาได้ได้รถบ้านดังดังใจหวังนะอ่าไม่ใช่รถประมูลนะรถอันนี้รถบ้านรถประมูลก็มีรถบ้านก็มีแต่ถ้าแล้วแต่จังหวะของเราอันนี้เป็นจังหวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ดีแล้วเออบางจังหวะที่ดีรถเดิมทุกชิ้นอ่าถึงว่ารถประมูลก็ดีเพราะเราทำให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวอ่าเราเราก็ทำให้อยู่แล้วอย่างนี้วันนี้เราก็ทำให้เก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นล่างมาเสียเอี่ยมบัตรสุดท้ายขีดตมเต็มรถที่เก่า
นะครับ
เดี๋ยวให้น้องเอาไปลุยต่อขึ้นเหนือ
จ้ะ
นะครับ
อยู่แล้วลุยอยู่แล้วเอออยู่แถวบ้านกำลังทำถนน
จ้ะ แต่ถ้า ค่ะ
อ่าน้องก็เลยไม่ให้อนุญาตให้ผมขึ้นไปนะครับกลัวผมมื่นตกครับ เดี๋ยวตกผาเนาะมันมันถนนเล็กใช่ไหม
เล็กค่ะเล็กคอนกรีตเล็กๆจ้ะ
อ๋อแล้วเขาทำคอนกรีตด้วย อ๋อผมไม่ได้ชำนาญทีนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ จะเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆ ขอบคุณที่ติดตามเนาะ
ค่
ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณนะค
ะ
ับขอบคุณคร
รับขอบคุณมากๆนะครัับ
บ
วันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ
อ่า
บางปางอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ของฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวพูดก่อน เออ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ